สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซานเตอร์ story วันนี้จะมาแนะนำ วิธีการเปลี่ยนปุ๋ยคอกขี้วัวที่มีความแข็ง ให้กลายมาเป็นปุ๋ยคอกขี้วัวหมัก ที่มีความร่วนซุย และนำไปใช้งานได้ง่าย ซึ่งหลายท่านอาจจะเคยพบเจอปัญหาแบบนี้กันมาบ้างแล้วนะครับ ในเวลาที่เราซื้อขี้วัวแบบเป็นถุง หรือแบบเป็นกระสอบมาใช้ ถ้าเจอขี้วัวที่มีความละเอียด หรือมีความร่วนซุย ก็จะนำไปใช้งานได้ง่าย แต่ในกรณีที่เจอขี้วัวในบางกระสอบที่มีความหนา มีลักษณะเป็นแผ่น หรือมีความแข็งมากๆ เมื่อเรานำไปใช้ก็อาจจะไม่สะดวก ไม่ว่าจะเป็นการนำไปเป็นส่วนผสมของดินปลูกต่างๆ นอกจากจะทำให้ผสมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับดินปลูกได้ยากแล้ว ถ้าเรานำไปใช้กับพืช กว่าที่ปุ๋ยคอกขี้วัวจะมีการย่อยสลาย และปลดปล่อยสารอาหารให้พืชได้นำไปใช้ ก็จะทำให้ใช้เวลาที่นานออกไปด้วยเช่นกัน ส่วนวิธีในการทำก็ไม่ได้ยุ่งยาก และยังเป็นขั้นตอนที่ง่ายแสนง่ายอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้นำขี้วัวที่มีความแข็ง และมีลักษณะเป็นก้อนใหญ่ๆ ที่ใช้งานได้ยากมาเตรียมไว้ โดยที่เราจะนำขี้วัวเหล่านี้ มาทำให้มีความร่วน เพื่อให้นำไปใช้งานได้ง่าย อีกทั้งยังจะได้เป็นปุ๋ยคอกจากขี้วัวหมัก ที่จะนำไปใช้งานได้เร็วยิ่งขึ้น โดยที่จะใช้เป็นจุลินทรีย์มาเป็นตัวช่วยทำให้ขี้วัวมีความร่วนซุย และช่วยในการย่อย ส่วนจุลินทรีย์ที่จะนำมาใช้ได้ก็คือจุลินทรีย์จาวปลวก ซึ่งผมก็ได้เคยทำเป็นคลิปแนะนำวิธีการทำไว้อย่างละเอียดแล้ว ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปกดรับชมที่ช่องได้เลย วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ และจุลินทรีย์อีกหนึ่งชนิดก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าท่านใดที่ยังไม่ทราบถึงวิธีในการทำก็ลองทำเก็บไว้ใช้ได้เลย ซึ่งจะมีประโยชน์หลายด้านเช่นกัน ส่วนขั้นตอนและวิธีในการทำผมก็ได้เคยทำเป็นคลิปลงไว้อย่างละเอียดทั้งหมดแล้ว ก็ลองเข้าไปกดรับชมที่ช่องกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เตรียมภาชนะที่จะนำมาใส่ขี้วัว จะใช้เป็นกระป๋องหรือกระมังก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกได้เลย นำก้อนขี้วัวใส่ลงไปตามจำนวนที่เราต้องการที่จะทำให้ร่วนซุย จะทำเพื่อเก็บไว้ใช้ครั้งละมากๆ หรือทำแค่พอใช้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เลือกจุลินทรีย์อย่างใดอย่างหนึ่งที่เรามีเพื่อนำมาใช้ แต่ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสามารถที่จะทำได้ทั้งสองชนิดนะครับ และก่อนที่จะมีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุกครั้ง ก็ให้ทำการพลิกกับขวดไปมาเพื่อเป็นการกระตุ้น และจะทำให้จุลินทรีย์หรือตะกอนที่นอนอยู่ก้นขวด กระจายตัวได้ทั่วกัน และพร้อมที่จะนำมาใช้ได้ดีนั่นเอง แล้วให้เทราดลงไปที่ก้อนขี้วัวให้ทั่ว โดยให้กะดูจากปริมาณขี้วัวที่ใส่ลงไป ซึ่งผมจะใช้ในแบบที่เข้มข้นไม่เจือจางด้วยน้ำเลยนะครับ ข้อสำคัญก็คือ เราจะไม่เทจุลินทรีย์ลงไปจนท่วมปริมาณของขี้วัวที่ใส่ลงไป ประมาณนี้ จากนั้นให้ทำการคนหรือคลุกเคล้าสักเล็กน้อย เพื่อให้ก้อนขี้วัวได้มีการซึมซับจุลินทรีย์เข้าไปอย่างช้าๆ วิธีนี้จะไม่ทำให้ขี้วัวมีการชื้นแฉะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าตัวของก้อนขี้วัวจะค่อยๆดูดซับน้ำจุลินทรีย์ขึ้นมาทีละน้อยนั่นเอง พยายามคลุกเคล้าให้ทั่วกัน น้ำของจุลินทรีย์ก็จะมีอยู่ในปริมาณแค่พอคลุกคลิกจะไม่ท่วมก้อนขี้วัวขึ้นมา เสร็จแล้วก็ให้หาเป็นภาชนะอะไรก็ได้มาปิดคลุมเพื่อรักษาความชื้น แล้วนำไปตั้งวางพักไว้ในร่มสักประมาณ1ชั่วโมง แล้วจึงจะค่อยมาทำการคนคลุกเคล้าอีกครั้ง เพื่อให้ขี้วัวดูดซับความชื้นจากจุลินทรีย์เข้าไปได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนอีกหนึ่งวิธีก็จะเป็นการทำให้ก้อนขี้วัวที่มีความแข็ง กลายมาเป็นขี้วัวที่มีความร่วนซุย ได้ด้วยจุลินทรีย์จาวปลวกนั่นเอง สามารถเลือกใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์จาวปลวกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ผมจะทำให้ดูเพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ และก่อนที่จะนำมาใช้ก็ให้ทำการเขย่าหรือพลิกกลับขวดไปมาทุกครั้งเช่นกัน เพื่อเป็นการกระตุ้น และเพื่อให้ตะกอนหรือจุลินทรีย์ที่นอนอยู่ก้นขวด กระจายตัวได้ทั่วกัน ทำเหมือนในลักษณะเช่นเดิมนะครับ ก็ให้กะดูจากปริมาณของขี้วัวที่ใส่ลงไป ข้อสำคัญคือ เราจะไม่เทน้ำจุลินทรีย์ลงไปจนท่วม ให้กะดูว่าขี้วัวจะสามารถดูดซับความชื้นขึ้นไปได้พอดี เพื่อไม่ให้มีความชื้นแฉะที่มากเกินไป จุลินทรีย์จึงจะทำงานได้ดีนะครับ แล้วทำการคนคลุกเคล้าให้น้ำจุลินทรีย์เข้ากันกับขี้วัวสักเล็กน้อย เสร็จแล้วให้หาเป็นภาชนะอะไรก็ได้มาปิดให้สนิท แล้วนำไปตั้งวางพักไว้ในร่มสักประมาณ1ชั่วโมงก็ได้นะครับ หลังจากที่เวลาผ่านไปประมาณ1ชั่วโมง ก็ให้เปิดออกมาแล้วทำการคนคลุกเคล้า ขี้วัวที่อยู่ด้านล่างขึ้นบน และให้ในส่วนของขี้วัวที่อยู่ด้านบนลงด้านล่าง ก็เพื่อเป็นการทำให้น้ำจากจุลินทรีย์จะได้ถูกดูดซับเข้าไปในขี้วัว ให้มีความชื้นสม่ำเสมอได้ใกล้เคียงกันทั้งหมดนั่นเอง เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทไว้เช่นเดิม และในส่วนที่หมักรดราดด้วยจุลินทรีย์จาวปลวก ก็ให้ทำในลักษณะแบบเดียวกันได้เลยนะครับ คนคลุกเคล้าขี้วัวให้ทั่ว ความชื้นจะได้สม่ำเสมอเท่ากัน เสร็จแล้วก็ให้หาภาชนะหรือฝามาปิดให้สนิท แล้วตั้งหมักทิ้งไว้ประมาณ 1-2 วัน หรือจะหมักไว้เป็นอาทิตย์หรือนานกว่านี้ก็ได้นะครับ หลังจากที่หมักไว้เป็นเวลาผ่านไปประมาณ 2 วัน ให้ลองสังเกตดูที่ก้อนขี้วัว จะมองเห็นว่ามีลักษณะเป็นราสีขาวเกิดขึ้นมา ก็แสดงว่าจุลินทรีย์เริ่มทำงานได้ดี จะมีราขาวเกิดขึ้นมาอยู่ในขี้วัวทุกก้อนที่เราได้หมักไว้เลยนะครับ ลักษณะของขี้วัวที่ได้จากการหมักจะมีความชื้นที่พอเหมาะหรือพอดี และเมื่อทดลองใช้มือบีบลงไปเบาๆ ตัวขี้วัวก็จะเริ่มมีความเปื่อยยุ่ยและมีความร่วนซุย จะไม่มีความแข็งที่หลงเหลืออยู่ในก้อนขี้วัวเหมือนกับในตอนแรก และที่เห็นอยู่ในภาชนะตรงนี้ก็จะเป็นการหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของขี้วัวที่หมักหรือลดลาดด้วยจุลินทรีย์จาวปลวกกันบ้างนะครับ ก็จะมองเห็นว่ามีราขาวเกิดขึ้นที่ตัวของก้อนขี้วัวเช่นกัน และเป็นเชื้อราชนิดที่ดี ที่เกิดขึ้นมาจากจุลินทรีย์จาวปลวก เพราะว่าจะมีเชื้อไมคอไรซาที่จะมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ย่อยขี้วัว ให้มีความร่วนซุยและนำไปใช้ได้ดีนั่นเอง เพียงเท่านี้เราก็จะได้เป็นปุ๋ยคอกขี้วัวหมัก จากขี้วัวที่มีความแข็งใช้งานได้ยาก ให้เปลี่ยนกลายมาเป็นปุ๋ยคอกขี้วัวหมักที่มีความร่วนซุย เพื่อเก็บไว้ใช้ในงานเกษตรของเราต่อไปได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการนำไปใช้เป็นส่วนผสมของดินปลูกต่างๆ หรือจะนำไปใช้กับต้นไม้ หรือพืชผักที่เราปลูก ก็จะทำให้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนำไปใช้งานได้เป็นอย่างดี ก็ลองนำวิธีไปทำและปรับประยุกต์ใช้กันดูนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซานเต๋อ story ซานเต๋อทำได้ คุณก็ทำได้ครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ